I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, home, home.
ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hide.io กับผมกันเดลิซึมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับนะนี่ก็เป็นการเล่นแบบครั้งแรกกันเลยทีเดียวนะครับที่ผมจะมาลองเล่นดูนะครับว่าจะพอซ่อนเขาได้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้ลองเล่นไปตาหนึ่งคือแบบ กูได้เป็นบ้าน บ้านมันจะไปหลบตรงไหนวะบ้านโคตรใหญ่เลยครับผมคือแบบหลบปุ๊บโดนเลยครับโดนตีเลยนะครับโคตรซวยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้เป็นอะไรนะครับในรอบนี้นะครับเข้าร่วมเกมเลยกันเนอริซึมสองเก้านะครับถ้าเกิดใครเจอผมก็ทักได้นะครับผมมาถึงตาที่เราจะได้เล่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะพอแอบได้หรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวมาเล่นกันเลยครับผม มาดูซิว่าเราจะได้เป็นอะไรนะครับถ้าเป็นบ้านเหมือนตาที่แล้วนี่โอ้โหผมยอมแพ้นะครับโอเคมาแล้วเอ้าได้เป็นอะไรเนี่ยอุ้ยได้เป็นกล่องเขียวๆครับผม เอาละครับกันเนอริซึมได้ออกเดินตามหาที่อยู่แล้วนะครับผมอยู่ตรงไหนดีอย่ามาเบียดดิแทงไอ้แทงอย่ามาเบียดโอ้ยไปทางไหนดี ไปทางไหนดีเรา เรา เราอยู่ตรงไหนดีวางข้างอะไรดีวางข้างอันนี้ได้ไหมเนี่ยมันเนียนป่ะเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเนียนหรือเปล่าครับคือวัตถุมันไม่ควรจะมาอยู่ใกล้กันถูกไหม นะครับผมวางไงดี วางวางข้างๆกันอยู่ดีไหมไม่เอาดีกว่าวางแบบนี้ดีกว่าครับ โอเค วางอย่างนี้แหละครับผม นี่แหละที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดนะครับผมเอ้ยที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับผมจะวางอยู่อย่างนี้แหละครับมาลุ้นกันว่าเขาจะหาผมเจอหรือเปล่ายังไงคนก็ตาถั่วอยู่แล้วหาผมไม่เจออยู่แล้วแหละ โธ่สเต็ปการซ่อนของผมนี่คือแบบรู้หมดแล้วนะครับว่ายังไงคนหาก็หาไม่เจอเราแค่ยืนแบบอย่างเงี้ยครับเนี่ยยืนเฉยๆแค่นี้ก็ไม่ได้หาเจอแล้ว มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเจอหรือเปล่า โอ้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 นายบวกฟ้าคนนั้น ออกไปตามหาวันพีซหรือเปล่าอย่าอย่าอุ้ยไม่มีใครมาซ่อนใกล้กันขนาดนี้หรอกอย่าอย่าอีกกองนี่กูโอ้ อะไรวะยังไงคนก็ตาถั่วอยู่แล้วหาผมไม่เจออยู่แล้วแหละ คืออุตส่าห์โม้เอาไว้แบบไม่มีใครหากูเจอแน่นอนที่ที่อันตรายที่สุดแต่ปลอดภัยที่สุดมันหลักการนี้ใช้ไม่ได้กับเกมนี้แน่นอนนะครับ แล้วดู ฆ่าผมแล้วยืนนิ่งแบบนี้คือหาเรื่องกันใช่ไหม โอ้โหโคตรเซ็งธรรมดาครับคนมันเพิ่งเล่นไงก็คือแบบถ่อมๆให้ก่อนนะครับเพิ่งเล่นครั้งแรกไงเดี๋ยวเราไปแอบดูคนอื่นดีกว่าว่าเขาซ่อนเป็นอะไรนะครับ โอ้โห คนนี้ที่แอบเนียนนะครับผม อ๋อเขาต้องซ่อนกันแบบว่าอยู่ในมุมลึกลับนะที่คนไม่เดินผ่านนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราอาจจะพลาดเองนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือรวมร่างเหรอโอ้โห นี่รวมร่างกับเครื่องบินขนาดนี้กันเลยทีเดียว ไหนขอดูหน่อยสิ เออว่าแนวว่ะ เขาแบบมายืนอยู่บนเครื่องบินเว้ยทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยแต่ผมว่ามันต้องมีใครตีสิครับมันยืนอยู่บนเครื่องบินอย่างงี้มันเนียนตรงไหนวะไปดูต่ออ๋อคือเกมนี้คือมันต้องอยู่แบบในมุมลับตาคนปะ เออผมว่ามันควรจะลับตาคนนะครับนะเขาจะได้แบบเดินมาตีมั่วๆไงโอ้โห คืออันนี้ใหญ่มากแต่คือแบบผมตายก่อนเขาครับ คือผมเป็นกล่องเล็กๆแต่ตายก่อนไอ้วัตถุใหญ่ขนาดนี้คือควรจะอายตัวเองบ้างนะครับ โหแล้วดูอันนี้แบบโคตรไม่เนียนเห็นไหมมันต้องโดนฆ่าแล้วแบบเนี้ยทำไมทำไมตีเราไม่ตายอ่ะ คือคนนี้ไม่เนียนเลยอ่ะเออเห็นไหม มนุษย์อวกาศน่ะคนเดียวกันเลยคือไม่เนียนครับโอ้โหมาซ่อนแบบนี้ไม่มีความเนียนเลยนะครับคือว่าเขาได้นะครับแต่ดูตัวเองสิครับตายตั้งแต่คนแรก <sighs> อย่าพูดอะไรดีกว่าแล้วกันเนาะอย่าพูดอะไรเลยดีกว่าโอเคทีมซ่อนแอบชนะครับผมเย้ คือดีใจไปก็เหมือนกูไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย <laughs> มาถนนใหญ่หรูหรานะครับด่านนี้นะครับที่ผมเล่นครั้งแรกแล้วผมเป็นบ้านนะครับคือโคตรแค้นเลยครับ แม่งเกิดมาเป็นบ้าน what the fuck มามาดูรอบนี้เราจะได้เป็นอะไรครับเฮ้ยผมเป็นทีมตามหาเหรอโหใครจะไปจำแผนที่ได้วะเนี่ยเขาบอกให้ผมจำแผนที่ไว้นะครับผมแล้วเราก็จะได้ออกไปตามหาครับโอเคเริ่มต้นแล้วนะครับ เราเป็นทีมคนหานั่นเองตอนนี้ผมเป็นคนหาครับมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมเห็นโคมไฟขยับได้อยู่ข้างบนนั้นน่ะมันขยับได้ไงอ่ะอ้าวโดนตีไปแล้วครับผมเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรขยับมาบอกเราเองแหละครับเนี่ยไอ้ถังขยะแบบเนี้ยครับมันมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับอันแน่ เจ็บเลย เจ็บเลยไม่ใช่อ่ะ อ่าอ่าจุกเหรอเฮ้ยเอ้ยจุกเว้ยมันจุกหนีมันจุกหนีรอรอกูก่อนถังขยะถังขยะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผมโอ้ถังขยะตนนี้ เสร็จนะครับเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหต้องเนียนกว่านี้นะครับผมถ้าจะซ่อนผมนะครับ โอ้อันนี้มันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันสองอันนะผมว่าอ้าวชิบหายแล้ว ไม่อันนี้ก็อันนี้แหละมันอยู่ด้วยกันสองอันไม่ได้ มันเป็นโอ้โหจะตายแล้ววะอุ้ยอุ้ยเนี่ยมันมีแต่อะไรที่อยู่กันสองอันอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ แต่ไม่ได้แล้ววะหัวใจเราเหลือแค่นี้เองหัวใจเราเหลือแค่ดวงเดียวจะทำยังไงดีท่านผู้ชม โอ้โหไอ้กล่องนี้แน่เลยไม่รู้ไม่สนละตีแม่ง มา มาอยากเป็นคนแอบบ้างแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วนะครับทีมซ่อนชนะอีกเหมือนเคยนะครับผมมาเดี๋ยวรอบนี้เราขอเป็น คนแอบบ้างนะครับอยากเป็นคนแอบจะแย่อยู่แล้วอย่าได้เป็นวัตถุใหญ่ๆนะแต่วัตถุใหญ่ๆบางทีมันก็ดีเหมือนกันนะครับ บางทีเขาอาจจะหาเราไม่เจอไงโอเคกันเนลิซุมเป็นอะไรก็สักอย่างครับเป็นหมวกกันน็อก What the fuck is หมวกกันน็อก โอเค เราไปหาทางหลบกันดีกว่านะครับหมวกกันน็อกควรจะอยู่ตรงไหนดี โอเคหมวกกันน็อกควรจะอยู่ตรงไหนดีครับเอ่อแถวไหนดีนะ โอ้ย คือผมซ่อนไม่เป็นเลยครับผมไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนอะอยู่อยู่แถวนี้แล้วกันนะอยู่แถวนี้แล้วกัน นะลองเนียนๆดูครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับแต่ว่าเนียนๆอยู่แถวนี้ไปแหละ นะเดี๋ยวเขาก็ตีวัตถุข้างๆครับวัตถุข้างๆเยอะจะตายจะมาตีอะไรหมวกกันน็อกถ้าเกิดเดินเข้ามาตีหมวกกันน็อกเนี่ยหืมโอเคกูยอมเกมนี้กูยอมอ่าทีนี้ก็แอบดูไกลๆครับแอบดูไกลๆครับ มาดูดีกว่าว่าจะมีใครมาหาเราหรือไม่โอเค อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆ โอ้โหดูเตียงถ้าเกิดเตียงไม่โดนตีนะแล้วเราโดนตีนะคือแบบ คือแบบขอแจ้งตำรวจนะครับมันโกงอะครับโอเคมีคนเดินเข้ามาแล้วเห็นเราขยับหรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยของมันครบไม่ต้องมาห้องนี้เป็นไงเป็นไงเนียนไงโอ้ ยังไงครับไม่มีใครมาโอ้โหรอบนี้เราน่าจะรอดแน่นอนเราน่าจะรอดแน่นอนเฮ้ยพิมพ์ดีกว่าเราจะพิมพ์บอกเข้าไปครับเราเป็นเตียงอีอี <laughs> เฮ้ยเขาไม่ตีเตียงครับ อย่ามาตีเราเราเป็นหมวกกันน็อกนะครับผมไปตีเตียงโน่นนะครับอ๋อชิวชิวเราเป็นเตียงอ่ะ แอบเบลแอบเบลแกงหลอกแกงหลอกนะครับยังไงอ้าวตีเตียงใหญ่เลย มีคนเชื่อนะเนี่ยแอบตีเตียงนั่นเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามีคนโดนฆ่าไปนะครับเมื่อกี้ โอเคเราจะมาลุ้นกันนะครับเราจะนิ่งๆนะครับผมจนกว่าจะเหลือสิบวินาทีสุดท้ายเราจะวิ่งออกไปวิ่งออกไปเฮ้ยเฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วอย่าตีกูโอ้โหห้องนี้ของเยอะเลือกไม่ถูกหรอกว่าจะตีอันไหนอะ อย่าเบลเฮ้ยบอลบอลวีวีอย่า ปาระเบิดว่ะปาระเบิดว่ะเห็นไหมไม่โดนระวังระเบิดอะไรจิ๊บจ้อยขย่อยบีอย่าตีอย่าตีมาทำไมโอ้โหมาอะไรอยู่ห้องนี้กันเยอะแยะวะโอ้โหรู้สึกไม่ชอบเลยครับคนมาอยู่ใกล้รู้สึกอบอุ่นเกินไปออกไปไกลๆไปห้องอื่นห้องนี้ไม่มีคนไปไปคนเดียวเองไป ยืนจ้องอะไรเนี่ย เฮ้ย มองได้แต่อย่าชอบนะฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้อย่างนั้นกลับมาอีกแล้ว กลับมาทำไม อย่าเออเขาปาระเบิดไปแล้วห้องเนี้ยไม่มีใครหรอก เราเป็นเตียงเราเป็นเตียงอ่าใบไปแล้วนะว่าเราเป็นเตียงนะครับผม เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ซ่อนแอบอะไร มาทำไมตรงนี้มาทำไมครับ มาทำไมครับ ยังไงวันนี้เรารอดอยู่แล้วอ้าวเหลือสิบวินาทีแล้วครับผมเดินทางครับออกเดินทางออกเดินทางออกเดินทางครับผมโอ้ ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครมาแบบไล่จับเราตอนเราออกเดินทางเลยอะโอ้โหเสียใจมากเริ่มแบบเริ่มเสียแล้วไงเริ่มแบบหลบเป็นแล้วโอ้ชิวๆสัปดาห์นี้นะครับเราจะอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับเราควรจะไปอยู่ในซอกในหลืบนะครับนะ โอเคไปกันดีกว่าครับผมโอ้โหได้เป็นกล่องสีเขียวอย่างนี้อีกแล้ว คือเอาจริงๆเลยนะครับตรงนี้ที่ผมแอบนี่มันแบบมันไม่น่าแอบที่สุดเลยเพราะไม่มีแบบวัตถุอะไรที่แบบอยู่เคียงข้างเลยที่เขาจะตีแล้วทำให้เขาแบบหัวใจลดแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันหัวใจลดแล้วฉันไม่อยากตีแล้วนะครับผมที่จริงเราควรจะไปอยู่กับวัตถุอื่นๆนะเรามาอยู่ตรงนี้นี่คือแบบโล่งมากนะครับผมตายแน่นอนตายนี้ผมฟันธง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ <laughs> ถ้าไม่ตายนี่คือฟุกมากนะเพราะไม่มีวัตถุอื่นๆเลยที่อยู่แถวนี้นั่นไง นั่นไง โอ้โห ก็รู้ทั้งรู้นะครับว่าจะตายอะครับนะก็ก็ยังจะฝืนทนกล้ำกลืน โคตรเสียใจ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ารอบสุดท้ายเนี่ยผมจะชนะหรือเปล่านะครับนะต้องมาลองดูกันนะครับเฮ้ยโคตรเซ็งนะครับไม่น่ามาหลบตรงนี้เลยรู้ทั้งรู้ว่าจะตายนะครับก็ยังก็ยังมาหลบนะครับโอ้โหคนเราโคตรแย่มาเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ารอบนี้เราจะได้เป็นอะไรนะครับแล้วผมจะหลบให้เนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเคเป็นที่กินน้ำนะครับของพวกหมูอะไรอย่างงี้นะครับจะไปอยู่แถวไหนดี ผมว่าเราควรจะอยู่แบบว่าแถวเนี้ยครับที่มันมีพวกอุปกรณ์อะไรเยอะอะ ลองดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับว่า แถวนี้นะครับเราจะพอหลบได้หรือเปล่านะครับผม มันมันค่อนข้างเยอะนะ โอเค อยู่แถวนี้แหละนะครับคนก็อยู่ด้วยกันเยอะแยะขนาดนี้โอ้โห ถ้าเดินมาตีกูคนแรกเนี่ยโอ้กูกราบเลยกูกราบเลยกราบตรงนี้เลยนะครับผมกราบตรงนี้เลย โอ้ยยาโอ้ โอ้โห เออคนแม่งหาแถวนี้บ่อยมาก อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะขอร้องขอร้องขอร้องกูใหญ่สุดเลยในนี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god รีบไปครับผมอยากขยับเข้ามาหน่อยนึงอ่ะ มันไม่อยู่กึ่งกลางโอ้ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดมากไม่กึ่งกลางเนี่ยดีแล้วนะครับไม่เป็นไม่เป็นที่สังเกตเขาเห็นไหมคนมาเดินดูตั้งหลายรอบก็ไม่มีใครกล้าตีหรอกครับเพราะว่าแถวเนี้ยมันแบบ มันแบบเป็นอะไรที่แบบอยู่เยอะนะครับ ไงที่ซ่อนเนียนขนาดนี้จะจับได้เหรอไม่มีทาง อ้าวโดนไปแล้วหนึ่งคนครับผม ใกล้ๆเราโดนไปแล้วหนึ่งคนครับผมถังนะครับหืมจะยืนเนียนกับถังอื่นๆนะครับแต่ว่าคนหาเขาก็เสียหัวใจไปเยอะเหมือนกันนะ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับผมมามาดูกันว่าอีกสองนาทีผมจะรอดหรือเปล่าครับหืมไอ้นี่มันไล่ตีทุกคนเลยว่ะ เฮ้ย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 ไม่เอาเฮ้ย ไอ้บ้าโอ้ เออกูยอมกูเลิก โหยต้องไปแอบพัฒนาฝีมือแล้วแหละแม่งโคตรจะเซ็งเลยอะไรวะกูว่าแอบเนียนแล้วนะไอ้นี่ก็มาตีมั่วแม่งทุกอันเลยโคตรเซ็งไว้ถ้าอยากดูอีกยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากดูอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วย subscribe กันด้วยนะครับผม ไงก็อย่าลืมติดตามนะครับนะช่องกันเนอริซึมนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีพวก vlog นะครับนะพวกผลงานที่แบบว่ามีการแสดงมากขึ้นนะครับผมแล้วว่าเกมก็จะพยายามเปิดกล้องบ่อยๆแล้วนะครับนะเราจะได้เห็นหน้าตากันตลอดไปนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากจดจำหน้าผมไว้ด้วยนะครับถึงตอนนี้หัวจะฟูหรือว่าจะเหมือนคนจนเหมือนคนติดยาหรือสภาพโทรมแค่ไหนนะครับแต่ผมก็ยังคือผมคนเดิมนะครับยังรักทุกคนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับเย้ กูไม่ซ่อนกับพวกมึงแล้วกูไปแล้ว